สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับปุ้ยอีกแล้วนะคะ เป็น EP ที่ 4 แล้วค่ะ วันนี้ปุ้ยจะนำลูกค้าทุกท่านนะคะ มาพบกับรถ FordRanger ค่ะ XLT MT นะคะ ราคาอยู่ที่ 844,000 บาทค่ะ เราจะมาดูการตกแต่งกันนะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยเราตกแต่งกันแบบไหนค่ะ ในโซนด้านหน้านะคะ ตัวกระจังหน้าตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว Ford ตัว 3 มิติที่มีไฟ LED 3 ดวงนะคะ ตัวนี้เราจะมีให้เลือกที่เข้ากับรถของท่านนะคะ ในตัวนี้เนี่ยรถเราเป็นสีแดงนะคะ กระจังหน้าเราก็เลยใช้เป็น Ford ตัวอักษรสีดำตัดแดงนะคะ เพื่อให้เข้ากับตัวรถ แล้วก็จะมีตัวอักษรอะคริลิก ตัวคำว่า Ranger เนี่ยใส่เข้าไปเพิ่มด้วยนะคะ ตัวด้านหน้าเนี่ยตัวนี้เราจะทำเป็นสีดำด้านนะคะ เป็นการครอบกันชนเข้าไปเป็นสีดำด้าน พร้อมกับตัวครอบไฟหน้า แล้วก็สกู๊ปฝากระโปรงหน้า ในส่วนของสกู๊ปฝากระโปรงหน้าเรามีให้เลือกหลายแบบหลายทรงมากเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงระดับกลาง เราจะมีระดับกลางระดับสูงแล้วก็ทรงต่ำนะคะ แบบที่ลูกค้าต้องการ เราจะส่งแบบให้ลูกค้าเลือกได้ค่ะ ในส่วนของซุ้มล้อตัวนี้นะคะ เราจะมีให้เลือก 3 สีนะคะ จะแบบเป็นตัวสีดำด้าน สีดำเงา แล้วก็สีแบบ Wildtrak นะคะ ตัวนี้จะมีขนาด 3 นิ้ว 6 นิ้ว แล้วก็ 9 นิ้วค่ะ แต่ในตัวรถตัวนี้นะคะวิใส่เป็น 6 นิ้วค่ะ ซุ้มขนาดซุ้มล้อกำลังดีนะคะ ถ้า 9 นิ้วเนี่ยจะอยู่ในส่วนของตัวโค้งของตัวช่วงล้อตรงนี้พอดีเลยค่ะ แล้วก็จะมาพร้อมกับล้อแม็กตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขอบ 16 นิ้วนะคะ ล้อแม็กเนี่ยเรามีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด 16 นิ้ว 18 นิ้ว หรือ 20 นิ้วก็ได้ค่ะลายล้อแม็กเนี่ยค่ะเรามีให้เลือกกว่า 20 ลายเลยค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ เราจะมีตัวครอบมือจับ แล้วก็เบ้ามือจับด้วยค่ะ แล้วก็จะเป็นครอบแก้มด้านข้าง ครอบกระจกมองข้าง ตัวนี้เราจะใส่ให้เป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะมี sport bar ค่ะ แบบเป็นแบบเหล็กค่ะ แล้วก็ ราวหลังคาด้านบนนะคะ ตัว sport bar แบบเหล็กเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงนะคะ ก็คือมันสามารถที่จะบรรทุกแล้วก็บรรจุสินค้าได้นะคะ สามารถผูกรัดอะไรได้หมดเลยค่ะ จะต่างกับ Wildtrak ตัวนั้นจะใช้ประโยชน์น้อยกว่านะคะ ด้านหลังตัวนี้นะคะ เราก็จะมาพร้อมกับครอบมือจับนะคะ ด้านหลังเป็นแบบดาบนะคะ มีครอบมือจับ มีเบ้ามือจับนะคะ แล้วก็มีในตัวของข้อไฟท้ายค่ะ ตัวนี้จะใส่เป็นเซตดำด้านทั้งเซตเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวกันชนเหล็กค่ะ ตัวนี้แล้วก็มาพร้อมกับกล้องถอยหลังด้วยค่ะ ตัวนี้เราจะมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยค่ะ ในส่วนของด้านหลังตัวนี้นะคะ จะเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงค่ะ ในกรณีที่ลูกค้าเปิดฝาท้ายนะคะ น้ำหนักมันจะเยอะใช่ไหมคะ ถ้าเป็นผู้หญิงอะค่ะ ตัวนี้มันจะเป็นการผ่อนแรงแบบโชคนะคะ ค่อยๆลงมาแบบนี้เลยค่ะ ช่วยเบาแรงในการยกขึ้นยกของขึ้นลงได้เลยค่ะ มาในส่วนของภายในนะคะ ตัวนี้อย่างที่เห็นค่ะ ลูกค้าจะได้เป็นเบาะหนังสไตล์สปอร์ตนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นเบาะสีดำตัดด้ายแดงสไตล์สปอร์ตเลยนะคะ เพื่อให้เข้ากับตัวรถค่ะสำหรับตัวนี้นะคะภายในนะคะ เราจะมาพร้อมกับจอ Android นะคะ ตัวนี้สามารถเล่น YouTube มีกล้องมองหลังนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะที่ขาดไม่ได้เลย เราจะมาพร้อมกับตัวกล้องหน้ารถค่ะ ตัวนี้เป็นแบบ HD นะคะ ก็คือให้ความชัดแม้ในยามกลางคืนค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ได้ทำความรู้จักกับรถคันนี้ไปแล้วนะคะ ถ้าอยากทำความรู้จักกันให้มากกว่านี้นะคะ ก็รบกวนติดตามปุ้ยได้ที่ตามนี้เลยนะคะ ช่อง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ปุ้ยด้วยนะคะ หรือถ้าลูกค้าที่สนใจโปรโมชั่นรถยนต์ Ford ทุกรุ่นนะคะ ก็ติดตามปุ้ยได้ที่ Line ID แล้วก็หน้าเพจตามนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะปุ้ยต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็คอยติดตามกันนะคะว่า EP หน้าเนี่ยปุ้ยจะมาแนะนำรถอะไรให้ลูกค้าได้ชมกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมล้างมือ ใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็อยู่ห่างเว้นระยะด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย